เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกครับเป็นงัวทองทองกับเจ้าซูเปอร์แมนนะครับ อีกสามมือครบสี่เดือนประกันทองน้องนิดเปิดจักบาท
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
อ่ะสามหมื่นเจ็ดพันนะครับท้ายสูงได้ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบอกลบนะครับทองสีเขาสี่เดือนแล้วนะงัวทองตัวที่สองนะครับทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับสามเดือนกว่าลูกสองในทองครับสดๆเลยครับน้องนิดเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
งัวทองตัวที่สามนะครับทองสี่เดือนกว่ากับ เค เอฟ หกแปดนะครับประกันทองน้องนิดเปิดจักบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องสูงอะไรครับน้องนิด
ค่ะ สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวทองสามโตนะครับประกันทองทั้งสามโตเลยนะครับอยู่กับน้องนิดนะครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
น้องนิดครับเพิ่นกะมาจากบ้านนาแต่ครับตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมื้อนี้มีงัวทองมาฝากพี่น้องสามโตเลยเนาะ
ค่ะ
ประกันทองทุกโตครับราคาส่งฟรีให้ร้อยโลทุกโตนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่ละโตน้ำกันครับพี่น้องครับเริ่มจากโตแรกเลยนะครับตัวแรกครับเป็นงัวทองทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับอีกสามมือครบสี่เดือนประกันทองน้องนิดเปิดจักบาท
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
อ่ะสามหมื่นเจ็ดพันนะครับท้ายสูงได้ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบอกลบนะครับทองสีเขาสี่เดือนแล้วนะครับสามหมื่นเจ็ดประกันทองเนาะ
ค่ะ ประกันทองค่ะ
นะครับตอนนี้พระทองครับซุปเปอร์แมนนะครับเจ้าซุปเปอร์แมนวันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบเมษายนหกหกครับกำหนดคลอดสามสิบมกราคมหกเจ็ดครับมีใบมีหลอดครับตรวจทองเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ตรวจทองมีคลิปตรวจค่ะ
มีคลิปตรวจทองครับอีกสามมือครบสี่เดือนนะครับประกันทองสูงหน่อยสี่สิบห้าบอกลบครับลูกได้ในทองครับตรงนี้
ลูกสามในท้องค่ะ
ลูกที่สามในทองครับเป็นบรามันผสมงัวไทยใหญ่ครับปันจับอยู่หมองนั่งทับอ่างลึกดีล่ำโตยาวครับ หน้าตาเพิ่นครับขอบหูดำนะครับ เขากับเป็นสันๆซ้ำนี่แหละครับพี่น้องจมูกสีดำครับเชือกกับที่เขาน้อยนึงนะครับ มีข้อไล่ตามภาพ สามหมื่นถอยเกาะสามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะต่อรองได้ค่ะ
สามหมื่นเจ็ดราคาห้องเนาะเออราคาห้องครับพี่น้อง อ่ะหยิบได้ก็เท่าปกติครับนมสีเต้าน้ำลางลาบไปหอดนม อันนี้เพิ่นกินยาอ่อน อ่าเพศสีดำนะครับพ่วงหางดำเพิ่นมากินยาอ่อนมันบ่
ค่ะ กินหญ้าอ่อนค่ะ
ก็ได้ก็เลยขี่เหลวนะพี่น้องนะครับวิธีการก็คือให้กินฟางแล้วก็เศร้า นะครับช่วงนี้หน้าฝนครับยาอ่อนไหล ขาทกขาถอนประกันจักมือครับ
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้ามือเอา สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ ท้องสีเขาสี่เดือนครับเจ้า อ่าซูเปอร์แมนเด้อ นะครับลักสองก็มีครับพี่น้องสองหมื่นเก่าก็มีเด้อดังหาบนน้ำกันครับเป็นตัวที่สาม หัวทองคือกันนะครับตาม ราคาบ่แพงนะครับนี่ เอา วงสางไงแข้งขาไงดีครับ ส่งฟรีร้อยโลเก็บเร็วกว่าทองปกตินะครับประกันทองประกันตำนี้ครับ เป็นตัวแรกของเสานี่ ให้เพิ่นย่างโชว์ แดดฝนเด้อพี่น้อง กับร่องฝนตกลัดทางตรงนี้แน่นอนมื้อนี้ <laughs> ฝนกำลังมานะครับนี่เอา โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องกระดูกใหญ่ดีว่าตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน วันจับอยู่หมองนางทับนะครับ ทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนครับตัวทองเรียบร้อยต่อไปเบิ้งว่าทองโตที่สองครับนี่ ว่าทองโตที่สองนะครับทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับสามเดือนกว่าลูกสองในทองครับสดๆเลยครับน้องนิดเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับถ่ายสูงเลยครับน้องนิด
ค่ะ ร้อยสี่สิบสามบวกลบค่ะ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับลูกสองในทองเนาะ
ค่ะ ลูกสองในท้องค่ะ
เนื้อหนังคนดีดีพี่น้องสดนะครับสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบ ทองกับเจ้าฮิวโก้ครับ สามเดือนกว่าแหละครับวันที่ผสมครับสิบพฤษภาหกหกกำหนดคลอดยี่สิบกุมภาหกเจ็ดนะครับ มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องนะครับร่วมกันได้ สามเดือนกว่าๆแล้วนะครับกับเจ้า ฮิวโก้นะครับพอพันนี้ สามหมื่นเจ็ดพันครับตัวที่สองสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบเนาะ
ค่ะ
ส่งฟรีกับร้อยกิโลครับพี่น้อง ครับเพิ่นได้เนื้อหนังมันสดดีครับควันจับอยู่หมองนางทับนะครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับสามหมื่นเจ็ด ต่อรองได้ครับส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อร้อยกิโลนะครับอ่า
ค่ะ
ตัวทองเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ตรวจท้องมีคลิปตรวจค่ะ
อ่าขีบหูดำครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับเพิ่นได้ความสดนะครับกีบเล็บข้อเท้าปกตินมกะสีเต่าเนาะ
ค่ะ
ลูกสองในท้องนะครับลูกสองในท้อง สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับสนใจโทรมาหาน้องนิดเด้อพี่น้อง นะครับ เพิ่นสดปเป็นงัวสาวพุ่นละ แต่ว่ามีเคยมีลูกกันหนึ่งตัว เพศดำนะครับ พ่วงหางดำนมนะครับนมสีเต่า โอ้ยแดด บอกแล้วว่าแดดฝนมือนี่ ตัวที่สองสามสิบเจ็ด สีแดงดีครับพี่น้องไม่มีหมอกด่าง ไม่มีหมอกแต้มนะครับ อ่ะเบิ่งดอกตัวงัวพี่น้อง ดูรอบตัววัว ประกันท้องครับสามหมื่นเจ็ดพันราคาห้องของน้องนิดเนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
โทรมาต่อน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อท้องนะครับงัวท้องสดดีครับงัวตัวนี้ ประกันค่าโทรค่าถอนจากมือก็
สิบห้ามื้อค่ะ
อ่ะสิบห้ามือ นะครับท้องกับประกันให้ นะครับ งัวท้องตัวที่สามนะครับท้องสี่เดือนกว่ากับ เค เอฟ หกแปดนะครับประกันท้องน้องนิดเปิดจักบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องสูงอะไรครับน้องนิด
ค่ะ สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบลูกได้ในท้องครับ
ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกที่สองในท้องครับเป็นงวดไทยกลางสูงร้อยสามห้าบวกลบ ตอนนี้เพิ่นท้องนะครับท้องสี่เดือนกว่าแล้วตัวท้องอะเนาะ
ตรวจท้องเหรอค่ะมีคลิปตรวจค่ะ
นะครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องหัวหลักสองนะครับนี่คือราคาห้องยังต่อรองได้ราคากะ ส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับ ขาถูกขาทอนประกันให้สิบห้ามือคือเก่าครับ ทองกับเจ้า เค เอฟ หกแปด เจ้ากาเลตนะครับพอพันดีพร้อมวันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาหกหกกำหนดคลอดสิบสองมกราคมหกเจ็ดครับ มีใบมีหลอดนะครับตัวทองเรียบร้อย นี่ครับอ้วนดีครับฟันจับจุหมองนั่งทับนะครับ กีบเรียบกว่าเท่าปกตินะครับทองประกันให้เนาะ
ค่ะประกันค่ะ
ปูดพยายามมาเขากองน้ำฝ้ายกระได นะครับนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่น ลูกสองในท้องเนาะ
ค่ะลูกสองในท้องค่ะ
สองหมื่นเก้าครับ ใบหูบฉีกบแวงครับจมูกบฉีกบแวงครับตรงกลางจมูกเพิ่นก็เป็นคล้ายๆกับบอกเหล่นะครับคล้ายๆงวหน้าตรงกลางเพิ่นเด้อ นี่ครับ นี่กีบแล้วก็เท่านะครับเป็นตัวที่สาม ถือใจมากโทรหาเพิ่นครับสองหมื่นเก้าพัน ราคาห้อง
ต่อรองได้ค่ะ
<laughs> โทรมาต่อเอาพี่น้องน้องนิดเพิ่นมาโทรมาต่อเลยเพจแดงผ้าดำครับพ่วงหางดำ ตัวที่สามนะครับ อ่ะเบิ่งทางยางเพิ่นนุ่มกับสีเต่าน้องนิดเนาะ
ค่ะนมสี่เต้าค่ะ
นั่นกินเก่งบ่เก่งพี่น้องสิดุดกินอย่างเดียวแล้วนี่อย่าฟ้าวอีหลายังกิน นะครับทอง สี่เดือนกว่าครับสองหมื่นเก้าพันนะครับเป็นตัวที่สามของมือนี่ครับสนใจตัวใดโทรหาน้องนิดได้นะครับตอนนี้เป็นทองกับอ่า เค เอฟ หกแปดนะครับนี่เด้อพอพันนี้นะครับ เอา มาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยเนาะ
ค่ะ
ราคากะส่งฟรีให้ร้อยโลทุกตัวครับประกันทองทุกตัวนะครับมีคลิปให้เบิ่งทุกตัวนะครับเด้ออ่ะฝนสีมาแล้วครับพี่น้องแดดฮ้อนๆนักสิมีแต่แดดฝนนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับน้องนิดนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ